สวัสดีครับ TinzShop ครับ วันนี้เรามี PGTECH Protective Kit Compatible for Steam Deck นะ มันคือ Accessory ใช้กับ Steam Deck ของเรานั่นเอง <laughs> เฮ้อนะดูกันดีกว่ามา มีอะไรมั่งก็ไม่รู้อะ เอาไว้ครอบอนาล็อก มีอยู่ 2 ชุดก็จุ๊บเล็กๆ อันนี้เอาไว้อุดรู USB-C รูหูฟัง 3.5 ไว้กันฝุ่นนะ อันนี้สติกเกอร์ลาย Kevlar ไว้แปะปุ่มด้านหลัง L4 L5 R4 R5 แล้วก็สติกเกอร์ไว้แปะ trackpad ลองแปะดูได้ไหมพอดีป่ะเนี่ย <laughs> ขอลองสติกเกอร์ลาย Kevlar เฮ้ย แล้วมันจะตรงไหมเนี่ย ตรงไหมอะ ตรงไหมก่อน ตรงไหมก่อน พอดีมั้งพอดีมั้ง เหมือนจะพอดี แปะแล้วหล่อแปะแล้วหล่อเดี๋ยวข้างหนึ่งข้าง ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย ตรงไหมเนี่ย ขอแอดแปะ trackpad นะ เพราะว่า trackpad มันต้องทัช เวลาแปะก็เอามุมลงก่อน มุมล่างหรือมุมบนก็เลือกเอา พยายามให้มันตรง แล้วก็ลูดขึ้นไป คือแปะแล้วมันก็ยังใช้งานได้ปกติดี โอเค ไม่มีปัญหา อันนี้มีประโยชน์ trackpad เป็นสติกเกอร์ลาย Kevlar ด้านหลังแอดไม่ติดดีกว่า อันนี้ตะแกรงกันฝุ่นนี่มันมีรู อันนี้แล้วก็รูพัดลมด้านบนนะ เป็นตะแกรงเดี๋ยวลองใส่อนาล็อกดูซิลิโคนนะ ยุ่นๆเอาไว้ครอบลองใส่ ใส่แล้วดีนี่หว่า <laughs> ใส่ได้พอดีเลย เวลาใส่ก็ไม่มีอะไรมาก มันเป็นแค่จุกยางครอบ ใส่แล้วก็หมุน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 หน่อยนึง เรียบร้อย มันก็สูงขึ้นนิดนึงนิดนึง ไหนลอง เอื้อ โอเค ใช้ได้ PGTECH Protective Kit เป็นชุด Accessory สำหรับ Steam Deck มีสติกเกอร์แปะ trackpad แล้วก็ปุ่มด้านหลัง มีตะแกรงเอาไว้กันฝุ่น อันนี้แล้วแต่ใครชอบก็แปะ มีซิลิโคนครอบอนาล็อกอีก 2 ชุด แล้วก็ตัวครอบจุกยาง หูฟัง 3.5 กันฝุ่นอะไรประมาณนี้แหละนะ แต่ ตัวแปะ trackpad ดี ซื้อมาใช้อันเดียวก็ได้ แอดว่า <laughs> ใครสนใจซื้อได้เลยจาก TinzShop จ้ะ